ทุกคนว่าข้าวเจ้าจะทำได้ไหมจะมาทำแบบคลิปนี้บ้างเราแค่อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเก่งเอาตะกร้ามาไว้หน้าห้องน้ำแล้วก็เอาไอ้ข้าวเจ้าข้าวสากข้าวสวยข้าวเหนียวเนี่ยเอาใส่ไว้ในห้องน้ำอ่ะเขาจะแก้ปัญหาได้ยังไงเฮ้ยอย่าบอกว่ามันโง่จริงๆหรอ เฮ้ยอย่าบอกว่ามันโง่จริงๆเฮ้ยอีสวยเป็นตัวที่กูบ่คาดหวังอย่างที่สุดเลยกูคิดว่าอีสวยเนี่ยมันเฮ็ดบ่ได้ทำมึงได้ ทุกคนว่าข้าวสวยทำได้ไหมผมว่าข้าวสวยทำไม่ได้ สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ทุกคนทุกคนมันมองหน้าอีกแล้วทุกคน <laughs> ทุกคนคือบังเอิญว่าวันนี้ไปเจอคลิปนี้มามาดูนี่มาดูนี่ นี่ คือว่าเดี๋ยวเกริ่นก่อนนะว่าคลิปเนี้ยเขาอะเอาตะกร้าตะกร้าผ้าเห็นไหมตรงเนี้ยเอาตะกร้าผ้ามาวางไว้หน้าห้องน้ำโดยที่เจ้าไซบีเรียนของเขาอะอยู่ในห้องน้ำแล้วเหตุการณ์ก็เป็นแบบเนี้ย
มึงก็ข้ามออกมาสิ ตัวมึงสูงกว่าตะกร้าอีก กระโดดอะกระโดด กระโดดออกมา กระโดดออกมา เอา ลักกี้ ตะกร้ามันสูง มันเตี้ยมากเลยนะ ลักกี้ก็กระเออ บ่นอะไร เดี๋ยวนะ หยุด ตะกร้าก็ ตะกร้าก็เตี้ย
เราก็เลยจะมาทำแบบคลิปนี้บ้างเราแค่อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าเก่งเอาตะกร้ามาไว้หน้าห้องน้ำแล้วก็เอาไอ้ข้าวเจ้าข้าวสากข้าวสวยข้าวเหนียวเนี่ยเอาใส่ไว้ในห้องน้ำอ่ะเขาจะแก้ปัญหาได้ยังไงเพราะว่าถึงแม้ว่าแม้ว่า <laughs> สมเรียกเพียนถึงแม้ว่าเขาจะหน้าโง่ใช่ป่ะแต่ว่าไอ้ข้าวเจ้าอ่ะมันไม่ได้โง่นะมันฉลาดเก่งคิดว่านะมันคงจะออกมาได้สบายอยู่แล้วเรื่องแค่นี้เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยไหมไป
A few moments later.
ทุกคนว่าข้าวเจ้าจะทำได้ไหมอ่ะเก่งคิดว่าข้าวเจ้ามันฉลาดนะออกมาได้แน่นอนหลบไปหลบไปหลบไปไม่เขาสาวออกไปก่อน สาวไปก่อนแล้วลูกสาวออกไปก่อนเขาสาวไปก่อนสาวออกไปก่อน เฮ้ย ข้าวเจ้าอย่าเพิ่งออกมานะข้าวเจ้าอย่าเพิ่งออกมานะ ข้าวเจ้าอย่าเพิ่งออกมาลูกข้าวเจ้า ข้าวเจ้าอย่าเพิ่งออกมา ตะกาขึ้นหน่อยเนี่ยมันก็ออกได้ตัวแบบนี้นะ เสี่ยวจังไหนละแบงเฮ้ยอย่าบอกว่ามันโง่จริงๆหรอ เฮ้ยอย่าบอกว่ามันโง่จริงๆเฮ้ยอย่าบอกว่ามันโง่จริงๆ โอ้มันดันออกได้เดี๋ยว ตะกร้ามันเล็กไปอ่ะ มันจะต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้ ตะกร้าไม่พอ เอากล่องไหม กล่อง เอากล่องที่แบบมันต้องพอดีประตูทุกคนเพราะว่าประตูขนาดเนี้ยเอาแค่แบบปิดได้เพราะเมื่อกี้ไอ้ข้าวเจ้ามันใช้ตัวดันออกมาเอากล่องลองลองเป็นกล่องลองเป็นกล่อง เอา มาทุกคนเราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นกล่องแล้วนะเพราะว่าไอ้ข้าวเจ้าอ่ะมันตะกร้ามันเล็กใช่ไหมมันไม่พอดีประตู ข้าวเจ้าฟังเก่งนะโอ๊ย ออกไปก่อนออกไปก่อนอย่าเข้ามา ข้าวเจ้าอ่ะจะต้องอยู่ข้างในแล้วเก่งก็จะเอากล่องมาปิดไว้แบบนี้นะ เอากล่องมาปิดไว้แบบนี้ ปึ๊บ แบบนี้ มึงจะต้อง ให้พิธีทางคือกระโดดออกไม่ได้ของเจ้าว่ากล่องมันต่ำนิดเดียวมึงกระโดดมันโดดได้อยู่แล้ว รอมึงเด้อเหตุขึ้นในคลิปเด้ออย่าให้มันโง่ขึ้นในคลิปเด้อ เอาโอ้โอ้โอ้ อ่ะ มางวดมันได้บ่ มาเร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เห็นไหมผมบอกแล้วว่าหมาผมฉลาด มันออกได้ บ่เป็นขึ้นในคลิปเลยวะ ถ้าเขาเจ้าฉลาดนะทุกคนกูคาดหวังกับข้าวสวยลูกกูแห้งข้าวสวยเอ้ยไม่ใช่ข้าวสาก ข้าวสาก ข้าวสากลูก ข้าวสากข้าวสาก ทำไรมามามาหนูทดลองให้พ่อหน่อยมามาเร็วมาเร็วมาเร็วเข้ามาในบ้านเข้ามาในบ้านเร็วมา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 เร็ว พ่อจะเอาหนูเข้าไปไว้ในห้องน้ำนะแล้วหนูก็ต้องหาวิธีออกมานะหนูจะต้องกระโดดออกมาเพราะรังมันไม่สูงโอเคไหมไป ทุกคนคิดว่าไงข้าวสากคุณนะลูกสาวผมไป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 มันก็สีสูงเนี่ยหนูกระโดดมันได้อยู่แล้วข้าวสากโดดขึ้นมาลูกลูกโดดขึ้นมาหนูโดดได้อยู่แล้วข้าวสากออกมาเร็วข้าวสาก ข้าวสาก ข้าวสากออกมาเร็วเดี๋ยวพ่อให้กินไก่เร็วลูกมาออกมาเร็วเดี๋ยวพ่อให้กินไก่สดๆเลยนะไก่แบบไก่ให้หนูไปกินในน้ำเลยนะลูกออกมา สากอย่าทำให้พ่อขายหน้าลูกลูกกระโดดอ่ะกระโดดแบบกระโดดเหมือนเมื่อกี้กระโดดอ่ะลูก ออกมาเร็ว กระโดดอ่ะข้าวสาก กระโดดแบบ กระโดดอ่ะ ออกมาเร็ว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 ไปกินไก่แล้วไปกินไก่แล้วไปกินไก่แล้ว แบบกระโดดอย่างเงี้ยกระโดดออกมาเร็วกระโดดออกมากระโดดออกมาเอาลงไปข้างล่าง อ่ะต่ำลงได้นิดนึงโดดออกมาเร็วโดดออกมาเร็ว <laughs> ยัดหนังเออเออ เนี่ย มาล่างเล่แม่ว่ากูสิกระโดดกูนางว่าสิความเมาขาหนาถาบกล้องแม่แล้วมันกระโดดกันมาเรื่อยๆเมื่อกี้ภาษาจะแบบเฮ้ยกลัวล้มใช่ไหมทุกคนแบบน้องอาจจะลังเลอยู่เหลือข้าวสวยตัวเดียวแล้วข้าวสวยข้าวสวยลูกข้าวสวยข้าวสวยอีสวยเป็นตัวที่กูบ่คาดหวังอย่างที่สุดเลยกูคิดว่าอีสวยเนี่ยมันเฮ็ดบ่ได้ทำไปได้ ทุกคนว่าข้าวสวยทำได้ไหมผมว่าข้าวสวยทำไม่ได้เพราะว่าข้าวสวยอ่ะขอมือกับบ่ได้ บ้างนะ แล้ว เอากล่องปิด
เฮ้ยบันที่นี่นะสิออกจังไหนบันที่นี่นะ
ผู้ใดว่าลูกเขากูโง่ป่ะนี่ผู้ใดว่าอีสวยโง่วัวจะกระโดดได้ไหมนะ เอาบอกว่าไป
โอ้ยถือกูจนได้นะกูสารนอนอยู่ซื่อนี่
แค่ไปเห็นหัวเลยลูกวัววัวโดดวัวโดด วัวโดด ไอ้วัว วัวมา
เร็ววัวมาวัวมา ออกจังไหนเดี๋ยวนี้นะวัวมากระโดดอยู่ในห้องน้ำมันเย็นก็อย่างนี้โอ้ยนอนก่อนได้พี่น้องเด้อหาหมองนอนก่อนหาหมองนอนก่อน
ออกมาเร็ว ออกมาลูกๆออกมาออกมาออกมาไอ้วัว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวออกมาเร็วลูก
ข้าวเหนียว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 ออกให้งูที่หาหมองนอนก่อนเด้อนี่มันติดหมองข้อนี่มันนอนมาได้นี่มันติดหมองข้อนี่มันเข้าหูมาได้นี่ นั่นเลี้ยวซาดกูเด้อบัดนี้เด้อ ได้หมองนอน
เนี่ยมันออกมาเลยมันได้ผมนอนเลยโอ้ย มองมันมากแบบว่ามองมันมาก ทุกคน จากผลการทดลองในวันนี้นะครับทุกคนคือคนที่โง่ที่สุดคือใครรู้ไหมผมบักง่วมันอยู่ข้างนอกตั้งโดนเอามันเข้ามามันกลับมากันแล้วในห้องน้ำนะครับทุกคนก็คือผลการทดลองวันนี้นะไซบีเรียนของเราทั้งสี่ตัวนะครับทุกคน สี่ตัวประกอบด้วยข้าวเจ้าหนึ่งข้าวสวยสองแล้วข้าวสากสามนะครับทุกคนสามตัวนี้ฉลาดบทไม่มีใครเป็นเหมือนในคลิปนะครับถ้าเจ้าของคลิปที่ผมเปิดดูอยู่นะฮะสามารถเอามาฝึกวิธีการกระโดดข้ามกล่องกับข้าวเจ้าบากคนตีนและวุ่นวายสตอรี่ได้นะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะลูก
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฮัลโหล